ใช้เทคโนโลยี เอ ไอ เนี่ยสามารถตรวจสอบพบมะเร็งเต้านมได้มากกว่าการที่หมอวินิจฉัยถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้ ทีเนี้ยไอ้เคสเนี้ยสองปีให้หลังอะเป็นมะเร็งจริงเป็นตรงที่ เอ ไอ แม่งวงเลยเออมันก็แปลกดี
ผมขอแนะนำประกันสุขภาพดีๆ เพียงคุณ search easy sunday dot com แล้วคลิกซื้อประกันออนไลน์ เลือกรูปแบบประกันและแผนความคุ้มครองที่เหมาะกับคุณ จะชำระเบี้ยก็ง่าย มีให้เลือกหลากหลายช่องทาง หากมีโค้ดส่วนลดก็สามารถกรอกได้เลย ที่สำคัญ Sunday เราออกอีเวนต์อยู่เรื่อยๆนะครับ ใครไปเจอเราได้รับโค้ดส่วนลดแน่นอน ซื้อประกันกับ Sunday ว่าง่ายแล้ว การดูแลของเราสะดวกและง่ายยิ่งกว่า ด้วย Jolly Super App ให้คุณเคลมได้ผ่านแอป เจ็บป่วยตอนไหนก็ปรึกษาแพทย์ออนไลน์และรอรับยาที่บ้านได้เลย มาทำชีวิตให้ง่ายในราคาที่ใช่ไปกับประกัน Sunday นะครับ
Thank God it's Sunday.
ไลฟ์มันมัน ฟังแล้วคุ้ม
สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Thank God It's Sunday อี พี สามสิบสอง อีกแล้วนะครับ โดยใน part ที่สองเนี่ย ผมจะพาทุกคนมาอัปเดตความก้าวหน้าทางการแพทย์กันครับ ว่าจะตรงกับคำทำนายของหมอดูบาบาวานก้าที่เฟิร์นเล่าไว้ใน part ที่แล้วไหม หรือจะเป็นแค่สิ่งที่เชื่อมโยงเอาเองหรือเปล่า เนื้อหาจะเป็นอย่างไรไปฟังกันเลยครับ
อ่ะทีนี้ผมจะเป็นตัวแทนฝั่งวิทยาศาสตร์นิดนึงเราจะมาพูดถึงความเป็นไปได้ของคำทำนายปีนี้ของแม่หมอแล้วกันเนอะ
อืม ค่ะนะ
ว่าเราจะหยิบมาสักหัวข้อหนึ่งในเจ็ดก็คือเรื่องความก้าวหน้าของทางการแพทย์ทีนี้เราก็เลยไปทำการ research ข้อมูลมาครับว่ามันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนโดยข้อมูลแรกเนี่ยมันอยู่ที่วันที่
ค่ะ อืม
สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสามเนอะโดยเขาเรียกว่าบริษัทบริษัทหนึ่งชื่อ Kheiron Medical Technology ซึ่งได้ร่วมมือกับ Imperial College
ค่ะ
London ของประเทศอังกฤษเขาได้ออกใช้เทคโนโลยี เอ ไอ เนี่ยสามารถตรวจสอบพบมะเร็งขั้นต้นๆเลยอ่ะของมะเร็งเต้านมได้มากกว่าการที่หมอวินิจฉัยถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้ โดยที่เขาบอกว่าภายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเดือนเมษายนเขาได้ไปเก็บข้อมูลจนถึงปี สองพันยี่สิบสาม เดือนมกราคมเนี่ยเขาไปเก็บข้อมูลกว่า สองหมื่นห้าพันหกสิบห้า รายจาก สี่ สถานที่ในประเทศฮังการีโดยใช้ เอ ไอ ตัวนี้ที่ชื่อว่าเมียแล้วรู้สึกได้ว่าเขา detect ได้ดีกว่าหมอเหมือนอารมณ์แบบ second opinion เป็นทางอ่า
อ่าความแม่นยำอ่า
ใช่มีหมอแล้วก็มี เอไอตัวหนึ่ง
อันนี้อืม
ทีนี้ไอตัวนี้เนี่ยโดน develop จากบริษัทชื่อ Kheiron Medical Technology เนี่ยคือเมียเนี่ยมันเป็น
อืม
เอ ไอ ตัวหนึ่งของเขา
ค่ะ
ซึ่งเขาพัฒนาขึ้นมาขึ้นมาอ่านเมมโมแกรมคุณรู้จักเมมโมแกรมไหม
ไม่รู้จัก
เวลาคุณไปตรวจ มะเร็งเต้านมอ่ะ คุณต้องเอ็กซเรย์
อ่า
แต่คุณจะต้องเอาหน้าอกไปวางไว้บนแท่นที่ประมาณนี้แล้วก็วางไว้แล้วก็มีแผ่นเหล็กอีกอันนึงคือมาทับคือมันต้องมี
อ่า อ่า
shape ของหน้าอก ที่โดนบีบเพื่อจะให้ดูก้อนบางอย่างหรือแคลเซียมบางอย่างแล้วก็ถ่ายเอ็กซเรย์
ค่ะ ค่ะ อ่า อ่า ค่ะนะ
บนและด้านข้างอย่างนี้ใช่ไหมแล้วออกมาเนี่ยเขาเรียกเมมโมแกรม
อืม อ
อ่ะประมาณนี้
ืม
ซึ่งปกติเนี่ยเขาก็จะถ่ายใช้หมอดู position อ่ะอย่างนี้ใช่ไหมแต่ด้วยบริษัทเนี้ย
หมอนั่งดูอืมอืม
มันทำไอ้เทคโนโลยีนี้ขึ้นมาเนี่ยโดยที่เขารู้สึกจะมี หก step นะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูคือ step แรกเนี่ยเขาเรียกว่ามันจะมีเทคโนโลยีชื่อ อาร์ เอส วี ไอ พี อันนี้ติด trademark เขาด้วยนะเขาบอกว่าเวลาที่มนุษย์เนี่ยคนเป็นมะเร็งเต้านมเนี่ยมันมีเขาเรียกว่ามี
อืม
backlog ของเมมโมแกรมเยอะมากหมายความว่ามันต้องมีคนนั่งอ่านเมมโมแกรมใช่ไหมแล้วก็บอกว่าเอ้ยเคสนี้รุนแรงเคสนี้ไม่รุนแรงเคสนี้ปานกลางต้องเรียกเข้ามา
อืม
follow up จะต้องนัดหมอนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยไอ้พวกขั้นตอนพวกนี้มันจะค่อนข้างใช้เวลาและเปลือง resource มากและบางทีมันก็อาจจะไม่ accurate แล้วถ้าเกิดคุณไปเรียกมาแล้วคุณอาจจะไม่ได้รุนแรงคุณจะเกิดความวิตกในใจอ่ะอ่ะคุณจะเกิดความวิตกในใจโดยใช่เหตุเขาก็เลยเอา
วิตกกังวลอ่าใช่ อืม
E เอไอ
น้องเมีย
ตัวเนี้ย
อ่าเมีย
อืม มาช่วยตรงนี้อันที่หนึ่งคือช่วย manage เรื่อง backlog คือพวกเคสค้างอยู่ในนั้นทำให้ staff ทำงานน้อยลง
อืม
แล้วก็ทำให้เรียกคนเข้ามาได้แม่นยำมากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ทำให้เกิด early treatment ได้ดีกว่าอ่าแล้วก็มีโอกาสที่รอดชีวิตดีกว่าก็คือมีการ prioritize ด้วย เอ ไอ step ที่สองเขาเรียกว่า image acquisition acquisition คือเขาเอา เอ ไอ ตัวเนี้ยก่อนที่จะไปถ่ายรูปอะแทนที่จะให้มนุษย์มาเหมือนจัดท่าทางวางหน้าอกใน object แบบนี้ place แบบนี้แล้วถ่ายในมุมนี้
อืม อืม อืม
คือเขาก็ใช้ เอ ไอ ช่วยด้วย
ใช้ยังไงอ่ะคือเหมือนบอกให้เขาอยู่ใน position certain position อย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ประมาณนั้นเพราะว่า
เหมือน motive เราปะ
เขาบอกว่า สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ของการที่ misdiagnose เนี่ย
ค่ะ
มันมาจากเรื่องนี้ก่อนเลย
การท่าการวางท่า
อ่าการที่ ขอโทษนะคือการวางที่หน้าอกลงไปบนบนแป้นอาจจะไม่ถูกมองไม่เห็นทำให้ถ่ายรูปออกมาดูไม่ชัดอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เกิดแบบ
อ๋ออ่ะ อ่า อืม
การถ่ายเมมโมแกรมที่ไม่ accurate
อืม
เขาก็เลยตรงนี้มาช่วยแก้เลยอ่ะคุณจัดท่าก่อนเลยไม่ได้ให้คนจัดให้
อืม
เอ ไอ ช่วยจัดซึ่งอันเนี้ยมันจะมีตัวเมียเข้ามาแล้วแต่ตัวเมียมันจะมีลูกๆมันอันนี้เรียกว่า เมีย ไอ คิว ซึ่งเป็น เอ ไอ อีกตัวหนึ่ง
อืม
เอามาช่วยดูการจัดท่าทาง step ที่สามคือ case management อันนี้ก็เป็น Mia Triage Mia Triage เนี่ยคือตัวที่เหมือนช่วยให้เรา manage case ได้ดีขึ้น
ได้ดีขึ้นอืม
เออ แบบเหมือนคนที่เป็น provider เนี่ยก็สามารถมี control ที่ดีขึ้น
ค่ะ
ตัวที่เป็น radiologist คือคนที่อ่านเนี่ยก็สามารถมี productivity ที่ดีขึ้นอ่านให้ accurate มากขึ้นส่วนคนไข้เนี่ยก็คือสามารถเพิ่ม
อืม
trust ที่ดีขึ้นอารมณ์แบบ selection ดีขึ้นว่าเคสนี้เป็นยังไงเคสนี้เป็นยังไงอะไรอย่างประมาณนี้ทีนี้ก็จะมีตัวนี้ตัว
อืม
read and recall recall ก็คือเรียกกลับมาดูอีกรอบใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้เป็น Mia Reader คือตัวนี้เนี่ยเขาก็จะช่วยในเรื่องของการที่ช่วยอ่านแหละทีเนี้ยมันจะมีแล้วเวลาเขาอ่านเมมโมแกรมมันจะมี pattern ก็คงไป train เอ ไอ มาแล้วแหละให้อ่าน pattern
อืม
ว่าเฮ้ย pattern ที่แบบตามองไม่เห็นประมาณเนี้ยมันมีแววที่จะส่อเป็นมะเร็งหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นยังไงคือคือตัวนี้แหละที่มันบอกว่าคุณมีความเสี่ยง
ค่ะ เออ สิ่งจะเป็นมะเร็งหรือไม่
อืม แล้วก็ไปบวกกับไป สามสี่ อันที่บอกข้างต้นเพื่อให้คุณกลับมาดูมีการ
อ่า
prioritize ที่ดีขึ้น
อืม
เริ่มตั้งแต่การจัดวางท่าทางก่อนถ่ายเลยหลังถ่ายคุณก็มี
ค่ะ
เอ ไอ อีกตัวหนึ่งมันมีเอ
ค่ะ
ไอ หลายตัวมากที่อยู่ในนี้
อืมเพื่อความแม่นยำ
ก็ช่วยคุณหมอช่วยพวก
อืม
นักรังสีวิทยาช่วยโรงพยาบาลช่วยคนไข้เอง
ค่ะ
ในหลายๆจุดอันเนี้ยเขาก็ทำขึ้นมาแล้วซึ่งบริษัท Kheiron Medical Technology ที่ร่วมมือกับ Imperial College London เนี่ยนะครับผมแอบไปเห็นว่าเขาก็ทำงานกับ เอ็น เอช เอส เหมือนกันนะฮะคุณรู้จัก เอ็น เอช เอส ใช่ไหม
รู้จักค่ะ
อ่ะคุณอธิบายให้ที่ว่า เอ็น เอช เอส คืออะไรครับ
เอ็น เอช เอส ก็เป็นเหมือนคนไม่รู้ว่าเป็นแปลชนใน surgery ของประเทศอังกฤษประเทศอังกฤษ
Social Security ของอังกฤษ เหมือน
ได้ไหมพี่นะ
ประกันสังคม
เออแต่เดียวแต่เดียวบ้านเรานะ
แต่เป็นของอังกฤษ เหรอไม่เคยเข้าประมาณนี้อันนี้คือ เอไอ
ค่ะ
ตัวแรกจากฝั่งอังกฤษแต่จริงๆมันจะมีฝั่งอเมริกาด้วย
อันแป๊บนึงพี่นะแล้วทีนี้ฝั่งอังกฤษเขาเริ่มใช้งานจริงๆหรือยังคะหรือนี่คือ trial ของเขา
เขาใช้งานอารมณ์แบบเป็น second opinion ของหมออ่ะ
ของหมออีกทีก็ยังมีคุณหมอดูอยู่นะแต่นี่ก็คือ
เออ เออ ก็มาช่วยหมอ
เข้ามาช่วยหมอ
คือไม่ได้แทนหมอร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยเออประมาณนั้น
ได้ดีขึ้นอืม ค่ะ
ทีนี้ก่อนที่จะไปฝั่งอเมริกาเนี่ยเดี๋ยวทิ้งท้ายไว้ให้นิดนึงเราก็เลยไปดูว่าไอ้คำว่าไครอนเนี่ยมันคืออะไรวะแล้วไอเมียมันคืออะไรวะคำว่าไครอนเนี่ยมันเป็นภาษาเป็น Middle English อะ
อ่าฮะ
เรียกเซนทอร์อะ
เซนทอร์อ่าฮะ
รู้จักเซนทอร์ป่ะ
อ่า
ครึ่งม้าครึ่งครึ่งผู้ชายอะ
อ่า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 ขึ้นรูปเลยจ้ะที่มียายกี่คนชื่อแจ็คสันขึ้นมาจากตรงนี้
อ่าเพราะว่าเขาบอกอันนี้คือเป็นตัวแทนของคนฉลาดมีความรู้ทางด้านการแพทย์
อ่า การแพทย์อ่ะ
แล้วก็มีร่างกายเป็นมนุษย์
อ่าแต่ค่ะเป็น
แต่ขามีความแข็งแรงเหมือนม้าอะไรเงี้ย
อ่าเป็นม้าอ่า
เข้ามาตั้งเป็นชื่อบริษัทด้วยนะแล้วเดี๋ยวคุณจะเห็นอีกตัวหนึ่งนี่ก็แปลกดีทีนี้เราก็ไปดูฝั่งอเมริกาอ่าข้อมูลที่เราหามาเนี่ยตัวที่มัน
คือ
detect มะเร็งเนี่ยของฝั่งอเมริกาจะเป็นมะเร็งปอดตัว เอ ไอ เนี่ยมันชื่อว่า Sybil ไม่รู้อ่านถูกเปล่า Sybil Sybil something ประมาณนี้ซึ่งไอตัว Sybil เนี่ยสามารถอ่าน ซี ที scan ของปอดซึ่ง ซีที scan เนี่ยมันก็จะมีมุมของมันแล้วก็ไอตัวเนี้ยมันก็จะเข้ามาอ่านตัว
insert จ้ะ อืม
ซี ที scan ดู pattern เหมือนกันว่าเฮ้ยปอดของคนเนี้ย
ปอดอ่ะ
มันสามารถทำ early detection ได้ไหมว่ามันจะมีภาวะที่สามารถ
อืม
develop ไปเป็น cancer ได้ไหมซึ่งไม่มีเคสจริงด้วยซึ่งอันเนี้ยเคสจริงรู้สึกจะไปออก
ค่ะพี่นา
ซี เอ็น บี ซี นะเขาสัมภาษณ์หมอประมาณว่าเวลาทำ ซี ที scan เนี่ยแล้วแล้วเวลาคุณอ่านผลอย่างเงี้ย
อืม
แล้วมันไปเกิดขึ้นทีหลังอย่างเงี้ยหมอแบบคุณ detect ก่อนได้ไหมบอกแทบจะไม่ได้เลยค่ะ
อืม
เอออะไรประมาณเนี้ยแล้วมันก็มีเคสจริงขึ้นมาอันนึงเขาก็ไป
อืมอืม
detect ว่าเฮ้ยปอดคนเนี้ยหมอเหมือนมองไม่เห็นทีเนี้ยไอ้เคสเนี้ยสองปีให้หลังอะเป็นมะเร็งจริงเป็นตรงที่ เอ ไอ แม่งงงเลยเออมันก็แปลกดีซึ่งอันนี้ก็เป็นฝั่งอเมริกาเป็นตัวที่มาช่วยให้คุณหมอทำงานง่ายขึ้นเหมือนกันแต่อาจจะยังไม่ได้
ทำอืม
certify แบบเอามาใช้งาน commercial แบบจริงจังอะไรเงี้ย แต่มีแล้วแน่ๆซึ่งช่วยนักรังสีวิทยาวิเคราะห์ผลให้ได้แม่นยำมากขึ้นแล้วคนจะรอดมากขึ้น
ถ้ารู้เร็วก็
ใช่
รักษาเร็วก็หายได้มีสิทธิ์หายได้
แต่อันนี้ก็แปลกอีกอันหนึ่งคือ Sibyl เนี่ยก็เป็นชื่อเทพเจ้ากรีกเหมือนกันนะ
อินเหรอ อินฝั่งนั้นเหรอ
ไม่คือพอมันชื่อมันแปลกเราก็ไป search ไง
อ่า คืออะไรพี่นะ
ซีบิลเนี่ยเป็น
แถลง
prophet ที่เป็นผู้หญิงที่อยู่ที่กรีก
อ่ะฮะ
ซึ่งเขาเอามาตั้งเป็นชื่อ เอ ไอ
ชื่ออะไรนะพี่นะอีกที
ซีบิล
ชิบิ
ไม่รู้อ่าน
เรียกเรียกยากมากน้อง
เนี่ย
น้องชิ
ซีซีซีบิลอ่าน something ประมาณนี้ซึ่งอันนี้ก็เป็นเคสที่เห็นจริงๆย้อนกลับไปเรื่องคุณแม่หมอเราก็ไม่รู้ว่าแม่หมอทำนายไว้หรือมนุษยชาติพยายามพัฒนาตัวเองขึ้นมาเพื่อต่อสู้กับสิ่งนี้ไงนึกออกไหมแต่ไม่ไอ้ทั้งนี้ทั้งนั้นมันเกิดขึ้นอ่ะ
ซีบิล คนว่าคู่ คนว่าคู่ แต่คนให้น้ำหนักไปทางที่มนุษยชาติต่อสู้กับสิ่งนั้นเกิดขึ้น
อืม
เพราะว่าเราเรียนรู้แบบไม่จบสิ้นอะ
อืม
คนคิดว่านะแต่อันนี้พี่นะมีมี
ใช่
insight ไหมทำไมประเทศอังกฤษถึงเลือกที่จะทำอันนี้กับมะเร็งเต้านมก่อนนะคะ เพราะอะไรเพราะอัตราการเป็นมะเร็งเต้านมเขาสูง
มัน ในข่าวนะครับมันมีเขียนไว้ว่าในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยมีผู้หญิง
อ่า
สองจุดสาม ล้านคนที่เป็นมะเร็งเต้านมและ หกแสนแปดหมื่นห้าพัน คนเสียชีวิตเขาก็เลยเลือกทำสิ่งนี้ขึ้นมา
ถือว่ามีเค้าโครงนะพี่นะที่จะเป็นไปตามที่คุณแม่หมอ
อืม
ท่านแถลงท่านทำนายเอาไว้ และอีกโรคหนึ่งล่ะคะอัลไซเมอร์มีไหม
อัลไซเมอร์ในนี้ยังไม่มีตอนนี้มีแค่มะเร็งปอดกับมะเร็งเต้านม
กับมะเร็งเต้านม
ใช่แต่ถ้าหัวแต่อัลไซเมอร์เป็นโรคที่น่าสงสารมากถ้ามีจะดีมากเราก็รอกันอยู่
เพราะว่าคนคนไทยก็ประสบกับโรคอัลไซเมอร์ค่อนข้างเยอะ
ใช่ครับ เราจำได้เราเคยมี อี พี อัลไซเมอร์อัลไซเมอร์เกิดจาก dementia นะครับพูดเหมือนเป็นหมอเลย dementia คือภาวะที่สมองเสื่อมอ่ะคือเป็นทุกคนคุณก็จะเริ่มภาวะนั้น develop ไปเรื่อยๆจนอาจจะเข้าขั้นอัลไซเมอร์หรือไม่ไม่เป็นก็แล้วแต่อืม
อืม
นั่นแหละครับวันนี้ก็เป็นเนื้อหาของ อี พี นี้แล้วก็นอกจากรายการนี้แล้วเนี่ยถ้าคุณอยากจะสนใจไปดูข้อมูลเกี่ยวกับ เอ ไอ เพิ่มก็สามารถไปดูในรายการอื่นๆของช่องเราได้
แต่ว่าถ้าพูดถึงการใช้ เอ ไอ เอา เอ ไอ เข้ามาใช้บริษัทเราใช้ เอ ไอ เยอะนะ ฝั่งเราก็มีนะคะ เหมือน ด็อกเตอร์ เอ ไอ เราก็เป็น เอ ไอ ที่ถูก train โดยคุณหมอ
ก็มีหลายตัวก็คือมีเอ
มีอะไรตัวมีอ่ะ
ไอ ที่เอามาช่วยตอบคำถามเบื้องต้นเกี่ยวกับสุขภาพ
อืม ค่ะ
ช่วยให้คุณรู้ว่าคุณเป็นไม่เป็นอะไรใช่ไหมดีกว่าคุณไป Google แล้วก็วิตกกังวลกันไปหรือ
มีตัวกังวลใช่
เอ ไอ บางตัวที่เอามาดูพวกความเสียหายของรถยนต์เพื่อให้ได้ราคากลางไม่งั้นเราอาจจะไปซ่อมในราคาที่แพงเกินไปหรืออู่อาจจะบอกราคาที่แพงเกินไปทำให้คุณรู้สึกว่าแบบอ้าวเราซ่อมแค่นี้ทำไมประวัติเราเสียไปขนาดนั้นอะไรอย่างนี้ก็มีอยู่เหมือนกันแต่ว่าเราก็ไม่ได้เอามาแทนคน
อ่า ใช่ อืม ใช่ อืม อืมใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ยังมีคนอยู่แล้วมีตัวนี้มันช่วยมีชื่อด้วยนะถ้าจะไม่มีชื่อเฟรนะครับ
ชื่ออะไรนะพี่นะ
ชื่อเฟรคุณจะถามว่าใครตั้งผมก็ไม่รู้
อันนี้เราต้องฝ่ายตรงค่ะพี่เต้ พี่เต้คะเฟกเกิดจากอะไรคะ
จำไม่ได้นะไม่รู้ใครตั้ง
อ่า
โอเค
ได้
นี่แหละเนื้อหาในวันนี้
พี่นะขายของนิดนึงค่ะเราพูดกันถึงมะเร็งสำหรับใครที่มีความกังวล
อย่าลืมซื้อประกันโรคร้ายแรงหรือประกันมะเร็งครับตอนนี้ Sunday เนี่ยขายประกันของหลายๆเจ้าแล้วสำหรับผู้ชมทาง YouTube นะครับตอนนี้เราก็มีโค้ดส่วนลดพิเศษ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยใส่ Sunday Thailand YouTube นะครับลด สิบเปอร์เซ็นต์ จากค่าเบี้ยบนหน้าเว็บนะครับสำหรับผู้ผลิตภัณฑ์สุขภาพของบริษัท Sunday ประกันภัยซื้อได้ที่ easy sunday dot com ครับแล้ววันนี้ก็จะต้องลาไปก่อน ก็อย่าถ้าเกิดคนชอบเนื้อหาหรือการโต้วาทีกันระหว่างสองฝั่งหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับแล้วถ้าเกิดอยากจะพูดคุยกับเราหรือขอเลขเด็ดในในงวดหน้าก็คอมเมนต์มาได้ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเดี๋ยวหรือใครต้องการติดต่อช่องทางดูดวงสามารถ
ไม่ใช่ละ
เบนได้ข้างล่างเดี๋ยวคนให้แม่คนไปตามเก็บอ่ะได้ค่ะพี่นะ
ถ้าแม่เราไม่เอาตังค์พี่เอานะ
พี่นะจะเป็น เอ อี แม่คุณเหรอ
แล้วแต่แล้วแต่แม่เรา
<laughs> แบ่งเปอร์เซ็นต์เหรอ โอเคได้ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่นามากค่ะขอบคุณมากค่ะ
โอเค ไม่เราไปกัน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Thank God it's Sunday.
ไลฟ์มันมัน ฟังแล้วคุ้ม